ตีมันใช่ไหมเออไปไปเสื้อด่วนๆเลย
ตังพอหรือเปล่าไอ้เหี้ย อ่ะว่ามา
มึงจะเอาแบบกูหรือแบบปอมีให้เลือกสองแบบ
อะไรของมึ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 งออกห่างๆกันหน่อยที่มึงสองคนอ่ะ
ไอ้ยกูกูกับก๊อตนี่หว่า
ไปไหนเนี่ย
ไม่มึงก็หมุนจอดิสอง
สองเจ็ดศูนย์อ่ะ
อันล่างอ่ะ
มีให้เลือกอะไรสัตว์
เอาเอา มึงปรับสองเจ็ดศูนย์ก่อนมึงปรับสองเจ็ดศูนย์ก่อนที่เสื้อ
เสื้อนอกเหรอ
มึงนะเสื้อนอกเสื้อนอก
เสื้อนอก
ลองเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ดูบ้างสติ๊กเกอร์อะไรบ้างสติ๊กเกอร์ยี่สิบหกสติ๊กเกอร์
มันหมุนจอยังไงวะ
นี่สองเจ็ดศูนย์
ไอ้นี่ไงเห็น
มึงบังกูไอ้หนุ่ย
หัวป่ะ
มึงฟังไอ้ฮัทไอ้มึงไปฮัทตรงหัวอะไรวะ
หนุ่ยมึงบังกูอ่ะ
แป๊บนึง
ตรงข้างบนยืนยันการซื้ออ่ะที่มันมีไอ้เนี่ย
เออมึงปรับตรงมึงไฟฮัทดิ
ใช่ป่าวะไม่รู้ไม่รู้นะว่า
มึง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 เห็นตรงยืนยันการซื้อไหมสอบมึงเห็นไหม
อืมเห็น
ข้างล่างมึงกดมึงกดตรงเสื้อมึงกดตรงเสื้อดิมึงกดตรงเสื้อดิ
อยู่ เสื้อ
ยืนยันการซื้อข้างบนข้างบนแถบเล็กๆกับตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆขึ้นไปเอาเมาส์ขึ้นไปสักเซนนึง
อ๋อ
เออ
อ๋ออ๋อเออเออใช่ละ
เออมึงก็หมุนเอา
นี่มึงมึงเห็น เออมึงหมุนเอา
แค่ นั้นแหละ
เออแล้วไงวะจะปรับลายไง
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นเสื้อยีนสอง
สอง
แปดสองแปดกว่า
จะลุกแล้วบอกหมอนะครับ
อ้าวมันไม่มีลายเหรอวะ
มีลายเลยวะ
สีดำเลย
สติ๊กเกอร์ดิเหี้ย
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ดูให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มิลินบอก
มันขึ้นเหี้ยเลยสติ๊กเกอร์นี่ก็
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์หนึ่งไปยี่สิบหก
เอางี้
เสื้อในแล้วแต่มึงชอบเลยมึงหันมายี่สิบหกยี่สิบหก
ต้องเหมือนกันด้วยเหรอเท่าไหร่นะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
เออ
โอ้โห
ไม่ไม่ต้องต้องเปลี่ยนเสื้อเสื้อหนึ่งด้วยเสื้อไอ้เสื้อนอกด้วยเสื้อนอกคนละเบอร์กันป่ะเนี่ย
หมอมิลินบอก
เอ้าหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ไงเสื้อนอก
เสื้อนอกถูกนะไม่ใช่เหรอ
เสื้อนอกแล้วแต่สองแบบเลย
ใช่เหรอ
ชอบแบบไหนอะ
วันเลย
มีแบบอื่นปะล่ะ
มีอีกสองแปดกว่ามึงเลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยขวาไปขวาไปเออ
ถอดเสื้อเฟี้ยวเหมือนกัน
เสื้อทักมาใส่แบบเดียวไม่ดีเหรอ
ขวาอีกขวาอีก
สองแปดสามเหรอ
ขวาอีกขวาอีกเออไปเรื่อยไปเรื่อยเออเนี่ยแหละแล้วสีดำแล้วแต่ชอบ
เสื้อเสื้อนอกสองเสื้อนอกสองเป็นเลขเท่าไหร่ไม่รู้
สองสองเจ็ดศูนย์ดีกว่าปะ
เออแล้วแต่คนชอบไงกูชอบสองเจ็ดศูนย์ไง
เดี๋ยวลอง
สติ๊กเกอร์ยี่สิบหกเสื้อใน
ลองลองสองแปดสามใหม่ก่อน อ่า แล้วก็
เสื้อสียีนก็สวยนะ
สีสีสีดำเหรอ
เออสีดำสีดำเออยีนก็สวยนะ
สีดำ ปรับตรงไหนอะ
ถ้าเสื้อตัวนี้ใส่ยีนสวย
เสื้อน อกไง
อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอสีดำเงี้ยเหรอ
เออ
ถ้าถ้าเกิดกูเลือกสียีนของลายมึงมึงก็ไม่มีสียีนไงมึงก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ลายนี้หมดอ่ะ
ใช่กูก็เปลี่ยนไปใช้ได้รู้นี่ไง
อืม
เสื้อ
เอาไหมล่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสียีนไหมล่ะ
มันจะดึงเวลานานเด็กกว่าเราจะได้ขับรถกันอีก
โอเค
เสื้อในอันไหนเสื้อในหนึ่งเหรอ
เสื้อในแล้วแต่ชอบเลยแต่เลือกไวๆหน่อย
ไม่ต้องใส่หรอกเสื้อในอ่ะเท่
เอ้ยอากาศมันเย็น
ไปเลยโชว์ซิ
ว่าจะถอดเสื้ออยู่เนี่ยจะถอดเสื้ออยู่เนี่ยถอดแม่ง
โคตรเฟี้ยว
เออไม่ต้องบอกหรอกลงไปแล้ว
เอาเอาเหมือนกูไหม
เดี๋ยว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 เสร็จแล้วเรามารวมตัวกันที่โรงพยาบาลแล้วกันนะ
เสื้อในยี่สี่เสื้อในสี่สิบเอ็ดโชว์หัวเข็มขัดด้วยปะ กดตรงกลางกดตรงกลางแล้วพิมพ์สี่สิบเอ็ดเลยกดตรงกลางมันพิมพ์ได้ เออ
ไอ้สองเอาเอลลอยมาเชื่อกู
เปลี่ยนเกงเปลี่ยนเกง
ไม่อันนี้มันต้องเปลี่ยนแขนเว้ย
ใช่เหรอ
เปลี่ยนแขน
เออเปลี่ยนแขนก็ได้อะ
เปลี่ยนแขนเป็นร้อยสิบสองอ่ะ
แขนเท่าไหร่นะ
ไม่บักไม่บัก
แขนสองแขนสองแขนสอง
แขนสองเหรอแขนหนึ่งแขนสอง
แขนอะไรก็ได้
แขนหนึ่ง
ที่มันไม่
แขนหนึ่งแต่เปลี่ยนเป็นเลขสอง
แขนหนึ่งเป็นสอง
yes ลองดูลองดูลองดูเฮ้ยมันบักหัวเข็มขัดอยู่น่าจะเปลี่ยนกางเกงว่ะ
เอวขาดอยู่เลยไอ้เหี้ย
น่าจะกางเกงกางเกง
ไม่มันเป็นที่เข็มขัดเว้ยเป็นที่แขนเป็นที่แขนลองเปลี่ยนแขนดู
เฮ้ยไม่ไม่กูใช้แขนสองอยู่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นเป็นที่กางเกง
นั่นแหละเลือกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอไอ้
กางเกงเอาตามกูเลยเอากางเกงสี่กางเกงสี่ไปกางเกงกางเกงหนึ่งอ่ะเปลี่ยนเป็นเลขสี่แขนเปลี่ยนเป็นสองไม่ต้องเปลี่ยนแล้วสองมันเสียเวลาไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นเลขสอง
เออเออเออกำลังกดกลับอยู่เนี่ยนี่ก็ได้มั้งเนี่ยแขนเต็มเหมือนกันเนี่ยโอ้ขาลอยไอ้เหี้ย
ตันอีกแล้ว
แขนสองฮะ
กางเกงเปลี่ยนเป็นสี่
กางเกงสี่
พิมพ์มาเลยสี่มึงลบแล้วพิมพ์ไปเลยปุ่มดำมันลบ
โอ้
เปลี่ยนสีดิเปลี่ยนสีกางเกงสองอ่ะ
เป็นสีอะไรอ่ะ
แล้วแต่มึงชอบอ่ะ
สีแรกอ่ะสีศูนย์อ่ะสีศูนย์
หยิบมา
มึงเริ่มเริ่มจากซ้ายไหมเริ่มจากซ้ายได้ไหม
เป็นศูนย์เป็นศูนย์
โอ้โหทำไมใช้ยุคลุกยากจังเลยวะแต่ละคนเนี่ย
เออแล้วแต่มึงชอบมันจะเอาสีอะไรนั่นแหละ
นี่ก็ได้
เออไป
แยม
เสื้อบักอีกไอ้เหี้ย
เอาว่าไง
เสื้อลายนี้มันใส่สติ๊กเกอร์บั๊กไงถ้าลายกูใส่สติ๊กเกอร์ไม่บั๊ก
โหลว่าไง
คิดซะว่าเป็นลายลอกแล้วกัน
เสื้อใส่
โหลว่ายังไง
ใส่นานเกินถลอก
เออถลอก
อะไร
ยีน
มีอะไร
รวมรวมตัวที่ไหน
ผ่านรุ่นมา
โรงพยาบาลนะโรงพยาบาล
เล่นเลยครับ
เสียเสียรถจะลบแล้วนะเสีย
ไปไหนกันเนี่ยไปไหนกันบอกหน่อย
เล่นเอามาเลยครับ
หน้าโรงพยาบาลไปรวมรวมตัวหน้าโรงพยาบาลก่อนตามกูมาตาม
เล่นหลายคน เอาเหรอ มาเล่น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 ก็ได้เล่นก็ได้
มึงเอาโทรศัพท์ดีๆโทรหากูได้แยมบางครั้งกูก็มีธุระกูก็คุยมึงไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เขาทำเสร็จแล้วเหรอ โอ้ทำไปแล้ว
ครับ เออไม่ไม่ทันละไม่เป็นไรเอาต่อ ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
หน้าโรงพยาบาลอยู่ไหนวะกูถึงแล้วไม่ใช่เหรอวะ
มึงเลยแล้วเพื่อนมึงดูจุดเขียวดิ
นี่นะ
ไม่เป็นไรแต่ควรมีอีกทาง
เออดูจุดเขียวอ่ะสอง
เห็นได้แล้ว
อืม
เฮ้ยเก็บรถก่อนไหมอะ รถจะลบ
เออ
เอาไง
ก็รอรอสมาชิกอยู่
เสียงใครอะ
รถจะลบอีกสี่สี่สิบสี่สิบห้าวินะไม่ขึ้นรถรถหายนะ
เก็บก่อนก็ได้มั้ง
ครอบรถไว้ครอบรถไว้ได้อยู่ ขี่ไปขี่ไป
รถไว้
ใครคันเนี่ย
เดี๋ยวรถ
กระโดดเข้าให้มันดิ
ไอ้เหี้ยรถล็อกเปล่า
ไล่เคกันใหญ่เลยเว้ย
จริงๆถ้าเราเราเรารวมตัวทุกคนแล้วเรากระจายกันไป เหมือนไปจกปูสักที่แล้วแยกย้ายกันตำรวจคงงงหน้าดูอะ
หนีไม่ไหวหรอกมอไซค์อ่ะ
โดนโดนคันนึงแต่ก็ไม่มีหลักฐานไงก็อยู่พื้นที่สุ่มเสี่ยงไงโดน ไป
ไม่โทษโทษโทษเติมมันก่อนแล้วกัน
เจมอ่ะ เจม ไหน
ขี่มาเก็บระเบิดอยู่ ถ้าถ้าปล่อยให้มันกระเด็นไม่เลือดลดเยอะใช่ไหม หมดแล้ว เหี้ย แกล้งสีฟ้าเก็บหมดอ่ะอยู่ไหนอะ
ขยับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
น้ำมันใกล้ๆโรงพยาบาล
จะ
ไปใส่ไปใส่เอาสรุปไปใส่
เติมน้ำมันให้เรียบร้อย
เงินกูเหลืออยู่ห้าพันก็จะไปหาตังค์ทอง
อย่าลืมรถน้ำเหมียว
เอาไปไหนกันหมดแล้ว
ปั๊มน้ำมันครับปั๊มน้ำมัน ยางแตกไหมสองเบิร์นยางอ่ะ
ไอ้พายสองไปใส่กระบงกระโบงสักทีไหมสักหน่อยไหม
ใช่
เออไปปะเออได้
ต้องใส่ต้องใส่
ไปเดี๋ยวไปเจอที่
ไม่มีตังค์แล้ว
เดียว
แหละมันพันกว่าบาท สอง
จี ที เอ
เหลืออยู่ห้าบาท
เออเออ
เราอยู่ร้านรถนะ
อยู่ตรงไหนวะร้านรถอ่ะขับตามจุดเขียว
สเปย์อะสเปย์อะ ตอนนี้กูอยู่ร้านรถแล้ว
รถพวกมึงแรงกันจังวะ ตามไม่ทันเลยวะ
ช่วยกูหน่อย ใครมาวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอ๊ะความอีกเฮีย
มึงหายไปจากจุดเขียวแล้วอะ พอเจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยแล้วมึงก็จำไว้มึงกดอีทีดูเลยว่าเนี่ยอู่ศิลเปนี่คืออู่แต่งรถ เปลี่ยนสีรถดีกว่าวะ
กูจะเปลี่ยนเหมือนกัน
มันเอากูกูเข้ารูไหนเนี่ย
ได้เข้าเลย
อ่ะไม่แต่งให้กูวะ ตากันเร่งอัปเกรดเครื่องภายนอกช่างแม่ง โอ้โห ต้องอัพตามเลเวลเหรอ
ไม่ อัพโหดสุดเลย
เลเวลสี่เหรอ
เวลห้าดิเวลสี่ไหม
ห้าไม่มีตังค์อะดิมีแค่เวลสี่อะ
ต้องซื้อทีเดียวเลย
ใช่เหรอมันมีถึงเลเวลสี่ให้กูเลเวลห้าได้ยังไงวะ
ขาดกี่บาทอะ
ให้เปิดเพลงอะไรเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้นะ
ขาดกี่บาทไอ้สอง
เลเวลสี่เก้าพัน
ขาดกี่บาท
มีแต่เสียเสียทั้งนั้นแถวเนี้ย
กูมีอยู่พันเจ็ดอะ
มีอยู่พันเจ็ด
เออ
โอ้ บายบาย
เฮ้ย ไหนไหน
เทอร์โบเท่าไหร่
คนไหนวะ
ตอนหลังให้อะนี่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 
พันกี่บาท
เทอร์โบเท่าไหร่
กูมีอยู่เก้าพันอ่ะมึงเอามาหมื่นนึงไง
มือนึง
เอาคนห้าพันไหมพี่เจมส์
อ๋อ
ฮะคนห้าพันป่ะ
มามาคนห้าพันก็ได้
เออ
ก็ก็มาหมื่นนึงพี่ใส่เกียร์ด้วย
เอาไปห้าพันพอ
อัพเทอร์โบบูทไอ้ไอ้นั้นอย่างเดียวก่อนนะ
เทอร์โบอย่างเดียวก่อนนะ
ไอ้เหี้ยหมดหลายตังค์แล้วนะต้องฟาร์มเองแล้วนะ
เออสีส้มมันเจ๊งปีดว่ะเชี่ย
ไปห้าพัน
ไปร้านซ่อมก่อนนะเดี๋ยวก็ออกออกทริปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ออกทริปเลย
เดี๋ยวไปร้านซ่อมนะ
การไม่เสียเวลา
ไป
เออสองมึงมึงกดมึงเห็นตัวมึงเห็นด้วยว่าแต่งกันช่วยดูจอ
เฮียน้ำมันหมด
มึงกดตัว C ตัว C อ่ะ C cat แมวอ่ะตัว C ที่คีย์บอร์ดมึงเออแล้วก็เอาเมาส์หมุนจอไป
อ๋อได้แล้วโอเค
เติมยังโคโบเอาไปเก็บที่กระดาษใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเห็นสังเกตไหม
ข้างหลังอ่ะ
เออมาต้องไปเก็บ
เอาไปเก็บให้มัน save ก่อนเออให้มัน save ไปก่อนนั่นแหละ
แต่งอะไรได้บ้างวะเนี่ย
อย่าช้าอย่าช้า
เก็บเก็บเก็บตังค์แต่งให้หมดเลย
ใช่ใช่ต้องเก็บตังค์ไม่มีใครช่วยมึงได้หรอกนอกจากตัวมึงเอง
แล้วจะไปไหนกันเนี่ยหรือยังไง
พร้อมแล้วเนี่ยไปไหนกันหมดวันเนี้ย
เออไปไหนหมดแล้ว
ตู้อีทีไหมแถวเนี้ยในบัญชีมีอยู่หมื่น
ต่อแถวหน้าถนน
พร้อมยังมาไป
ซ่อมรถกัน
ไปร้านซ่อมรถเจอร้านซ่อมรถนะ
ไม่รับ
เออมันก็อยู่ในอู่นี่ไง
นี่อูไง
อยู่ในอู
ฟูฟู
โอเคโอเค
จะไปไหนกันเนี่ยไม่ไกล
หาหาเงินนี่ไงสอง
เออทางไปออกทริปไง
เดี๋ยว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 กูแต่งแล้ว
เคดำแดงกูต้องใส่สีรองสีดำวะต้องใส่สีรองสีดำดีกว่าดำแดงกูแดงดำมา
ดูดูล้อกูดิอยากโตอ่ะไม่ล้อ
ซ่อมรถซ่อมรถตรงไหนนะ
เนี่ยนี่ที่พี่นี่ก็
จัดขบวนนะเอ้ยมันมีคนมาเอามอเตอร์ไซค์มาออกว่ะ
เอาแล้วบอกแล้วกันนะ
แต่งกันเสร็จแล้ว save รถทิ้งนะรถเก็บอ่ะ รถเบิกใหม่
สีไฟเจียวจ้าวอ่ะ เกียวขี้
ไม่ใครสีเขียวนะรีบจัดอ่ะ
วันดี
ตะกี้เป็นเทอร์โบหรือเครื่องยนต์วะไอ้เหี้ยกูไม่รู้เรื่องเลยทีเนี้ย ลูกเทอร์โบกูกดยัด
เดี๋ยวนะขอขอเก็บรถที่หนึ่งก่อนตอนนี้ครบยังวะ อ๋อขาดรอปอยไอ้รอไอ้สอง มึงยัง มึงยังแต่งไม่เสร็จอีก
แต่นี่คุยดีไหม
ทำไร
กดตังค์
โอ้ยเดี๋ยวค่อยกลับมากดได้ไหมไปออกทริปก่อนไปสักรอบไป
ไปไป
ไปใครนำขบวนวะเจมไปตามไอ้
กูใส่ผิดกูได้ไม่ใส่เครื่องยนต์กูไม่ได้ใส่เทอร์โบ
มากูมากูเดี๋ยวเราไป ไปไล่ไล่แถวสตรอเบอรี่ก่อนแล้วกัน พร้อมนะพร้อมยัง ค่อยๆขับนะ ใครหลุดขบวนเรียกเขาเว้ย
น่าจะหลุดช้ากว่าเพื่อน
เด็กเป็น
เด็กคน
เอสคนจอดจอดจอด
โอ้ย
โอ้ย
ชนทำไมเหรอ
แม่งชนแล้วไม่ขอโทษด้วยนะ
ไม่ได้มันมันไล่เกตอยู่
ไปโรงพักว่าไปโรงพักว่า
ไล่เกตอยู่
ไปโรงพักว่า
ไม่กลับมากลับมา
โทษนะโทษนะ
อะไรอะ สวัสดีครับ
มึงเห็นว่ากูแก๊งเท่กี้เอ็มพีซีเหรอวะ
มันบอกว่าขอโทษเมื่อกี้ที่ชนนะ
โอเคโอเคไป
มันรีบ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 ไล่เคสอะดิ
ลองไม่ขอโทษเดี๋ยวสัตว์
สอนอราช
ปิดโรงพักแล้วนะ เรียกปิดโรงพักแล้วนะ
เปิดกระบวนการโค้ชเจอแน่เนี่ย
นี่เราจอยปาร์ตี้ทุกคนเลยใช่ไหม
นะ
ปาร์ตี้จอยหมดทุกคนเลยใช่ไหม
โอ้ยโดนชน
เบียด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 ได้เฉย
ออกเมือง
เฮ้ยคนนำบอกบอกไปนะซ้ายขวา
ตรงเดียวตอนนี้
เออ โคตรเท่อะครับ
ก็ความน่าจะเราน่าจะแบบ ใครเขาแฟชั่นสว่างจ้า
มีอยู่คนเดียวไม่ต้องตามก็
เฮ้ยเราเลนเรา
ทืบดิก็สวนอะไรชนแล้วหนี
เอาท้องหน่อยปะ ไปพูดต่ ใครก็ได้รับน้องหน่อยคนนึง
เอาเรื่องคันไหนวะ
คันไหนอะเออคันไหนก่อน
คันน้ำเงิน
นี่อ๋อ
โอเคโอเค
รับน้องหน่อยดิ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วจะรอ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 หลุดไปคันนึง
ใครใคร
ไม่รู้ใครอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่ต้องรอผม
โอเค
ใครชนกันวะ
รับน้องหน่อย
ผมจะล้างท้ายให้เมื่อกี้
อ๋อโอเคโอเคแล้วเราผมอยู่รอดูใครตกหล่นท้ายตกหล่นเอง
ผมไม่ต้องหกคัน
หลังสุดใครวะ
ผมผมผม
เติมน้ำมันกันด้วยนะ
เขาเล่นกันแล้วอ่ะข้างหน้า
เอาไปเติมเติมตรงนี้
โอ้ยใครวะเนี่ยก้อนกับชน
มันต้องบีบแต่ด้วยเว้ยเป็นขบวนอะไอ้ปวดเมืองไปเลย
เนี่ยปีบตรงบ้านแก๊งเนี่ยบีบแต่ตรงบ้านแก๊งเนี่ย
แต่งแต่ได้ป่าวะ
ได้ได้ได้
ร้อยเจ็ดเองอะเทอร์โบห้าแรง
ได้แค่นั้นเราจะสิบเหมือนกัน
เทอร์โบเจียก็ได้แค่นี้เหรอ
slow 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 slow
ช้าช้าขวาขวาอย่าเลยอย่าเลยขวาขวาจอดเท่ๆนะอย่าเข้าวงนะจอดเท่ๆเข้าวงนะอย่าเข้าวงนะ
ไม่ต้องดับเครื่องนะกดนี่กด
กด F
ไม่ดับ
กด F กด F ค้าง
ทำยังไงอ่ะ
กด F
กดตรงไหน
F ค้างเหรอข้างไงต่อ
มันจะไม่ขโมยรถเราเหรอวะ
F ค้าง F ค้างยังไงวะ
ล็อกรถไว้ดิ
ล็อกได้เหรอ
ค้าง
ไปฟาร์ม
เออว่ะ
กด F ค้างเหรอ
ล็อกรถก็ดับให้นะ
ใช่ครับผม
ไม่ดับไม่ดับมันดับ
ไม่ดับ
ไอ้กูขอตัวนึงนะกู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 ดูดบุหรี่ครึ่งมวน
มันดูขึ้นดิขึ้นดิปัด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 
หลังไวอ่ะบอกเลย
มันดูดบุหรี่หาอะไรอีกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามได้อยู่
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่มากด้วย
ไปเต็มแล้ว
ใครเหรอรถ
เหลือใครอ่ะเหลือเงิน
สองนี่
รอถนนถนนเนี่ยรอถนน
สอง สองสองสองฟาร์มออโต้
ต่อไป
ไปดูดบุหรี่ได้เหรอ
มันไม่มีบัตรคูณสองอ่ะ
ไอ้สองยังไม่มีบัตรคูณสองเหรอ
เออ
คูณสองเหรอ
โอ้
บอกแล้วว่า
ไปไปนี่ก่อนไหมไปเลเวลก่อนไหมไปเลเวลก่อนไหมปอมจะได้เท่ากัน
ไปไปเลเวลปะใกล้ๆเลเวลกลาง
เดี๋ยวรอสองก่อนรอสองก่อนแล้วไปเลเวล
ต้องเอาตัวมาไปด้วย
ใช่
ใช่ใช่ใช่นี่ไง
มันมันเดวไม่ได้เลยมันเทรดไม่ได้
รอมันรอเออรอมันรอมันรอ
เฮ้ย
เออกูมาแล้วกูมาแล้ว
ปอนำเลย
ยัดแม่ ไอ้สองหลอกล็อตด้วยว่ะ <laughs> ไม่ธรรมดา
ไม่ล็อกขายแล้วเว้ย
ใครหลุดโค้งคันเขียว
ใครหลุดก็
มีคนหลุด
มีคนหลุดโค้ง
ออกแผนที่
ไปทีมไงวะ ทีมไงวะ
จะทีมเลยสองตายหายนะ
ตายเลยนะทีเดียวนะทีมนะ
กดชิปค้างนะสองจะวิ่งขับเร็วขึ้นมาหน่อย
หน้าซ้ายนะ ตัวซ้ายสนามบิน ซ้ายแล้วก็ประมาณนี้เลยขวา
เรียบร้อยตัดของเสาไฟฟ้าครับ
ใครหลุดออกไปสองคันนะ
ไม่ได้แต่ตามไปไปเลยไปเลยไปเลย
ใช่ปะไม่ใช่
โอ้โหจะแม่บิ๊กไบค์มาฟิวเลย